โลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Caster Slayer นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมมาโตะอมจีอีกแล้ว โอเค สักครู่นะครับ โอเค แล้วกลับมาต่อกันเลยนะครับ โอเค วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft ใน Map World in a Jar ตอนนี้เป็น part ที่ สิบเอ็ด ของเรากันแล้ว โอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ part ที่แล้วผมทำแล้วไม่มีเสียง เพราะว่าผมเสียบไมค์อีกครั้งหนึ่งอะเสียบซ้ำสอง โอเค ผมก็เอาของก่อนละกัน ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าของทำไมทำไมของผมมาอยู่ที่นี่ ผมก็ทำตามสัญญาของท่านผู้ชมไว้แล้ว ทำทางเดินเสร็จละเรียบร้อย โอเค ที่ขุดที่ขุด ทอช ก็อะไรอีก อ๋อ ดินดินดิน ลืมไม่ได้ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก พวกเอาไปเผื่อแล้วกัน อืม ไม้มาสักอัน ทางน้ำ เออ ลืมไม่ได้ โอเค วันนี้เราจะไปซ้ำมรวด ขวดแก้ว อีกขวดแก้วหนึ่งแล้วกัน อ๋อ มันกระตุกทำไมกระตุกนี้เนี่ย อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องปรับเป็นช็อต อืม ถ้ามันกระตุก ผมก็ขออนุญาต เดี๋ยวถ้ามันมีอาการกระตุก โอ้นี่ใช่เลย อืม เป็นเพราะ มันเป็นเพราะอะไร มาเป็นสิบหกก็พอแล้ว โอเค ดีเทลผมก็ปิดอะไรไปหมดแล้วนะ โอเค น่าจะพอได้ละไป เนี่ย อันนี้เป็นทางเดินเก่านะ คุณผู้ชมต้องมา นี่ทางเดินใหม่ของเรา เสร็จแล้ว ตั้งแต่ตรงนี้ยันตรงโน้นเลย โน่นนะครับ น่า เสร็จแล้ว น้อย โอ้ ไม่ ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้หรอก โอเค ในข้างล่างนั้น สรุปว่ามันไม่มีอะไรนะครับ ผมลงไปก็โดนไอ้เขียระเบิดตามตามเกือบตาย โอเค นี่คือทางเริ่มต้นของเรา โอเค ทีมหนักแล้ว อืม จะไปอันไหนก่อนดี ผมว่ามันน่าจะไกลอยู่เหมือนกันนะ วางน้ำก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมน้ำไม่ไหลตกใจหมด โอเคแล้วเราก็กลับไปเอาถังน้ำมาเยอะเลยแล้วกัน กลับมาสักครู่นะครับไป เอาน้ำ ตรงนี้เลยก็ได้นี่ ไม่เอา จะเอาหรือไม่เอาดีไม่เอาดีละ Here we go, here we go, here we go แล้วไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ ไปเอาถังน้ำไป เปิดตัวบ้านโอเค ปิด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 เดี๋ยววิ่งออก ถังน้ำไปเอาสองถังแล้วกัน วิธีการตักน้ำสไตล์เกียนๆปับ ปับร้อย สักครู่นะครับ โอเคครับแล้วกลับมาต่อกันเลยนะครับโอเคผมเอาถังน้ำเรียบร้อยไป อาหารใช่อาหารอาหารสิ่งสำคัญของเรา เอา แอปเปิลไปแล้วกัน ว่า นี่ไงใช่เลยเหล็ก ทอง ตายตาย แล้วก็เอาเอ้ยจาก นี่ เดี๋ยวเรารอรู้สึกว่าจะเป็นสเต็กนะครับ รอสักครู่ โอเคเราก็ได้จำนวนหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นแล้ว สามชิ้นสามสามชิ้นโอเค สามชิ้น สี่ชิ้นคุกกี้สเต็ก ลูลูกินสเต็ก อ่าเดี๋ยวพอผมไปสำรวจเสร็จผมก็จะทำ on the rail คือการทำรางรถไฟเพื่อไปเยี่ยมเมืองต่างๆนะครับ ส่วน ดี เอ็น นั้นผมทราบว่าผมไปไม่ได้ละอ๋อผมทำหินนั้นไม่เป็น ไม่มีกำแพง กฎเกณฑ์ใดๆ เนื้อหมูจงมา โอเค ตืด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  Here we go here we go here we go แล้วไม่มีใครจะหยุดพวกหนูไว้ โอเค โอเค เลี้ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ ชึบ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  ชึบชึบ เอาหินออกมาเลย ห้าก้อนห้าก้อนเองเยอะ ปึ๊บ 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 อืม อันไหนใกล้ไกลกว่ากันอันนั้นน่าจะเป็น jungle นะครับส่วนอันนั้นเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็นเขียวๆยังกับ spawn monster เนี่ย เราจะไปไหนกันดี เอ่อ ทางซ้ายหรือขวาดี อืมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคผมรู้แล้วจะไปไหนดี ไอ้ที่เห็นนี้ไม่ต้องถามนะครับว่าผมทำอะไรผมโหวตใน Facebook เรียบร้อยแล้ว ว่าจะให้อันไหนไม่ใช่ดิโหวตในทอล์กเรียบร้อยแล้วว่าจะให้ไปอันไหนก่อนหรือว่าคือให้ไปอันนู้นก่อนนะครับ โอเค ไปแล้วก็ต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไป เอ๊ะผมว่าไอ้ spawn น่าจะใกล้กว่านะถ้ามองจากแผนที่นะครับนะคุณผู้ชมดูจากแผนที่ด้านบนขวามือนะครับ ดูครับ spawn น่าจะใกล้กว่า jungle นะครับ โอเคเรามาอยู่ข้าง spawn ละ โอ้ยเสียงเกมดังปิดครับ แล้วก็ขออนุญาตใช้ texture pack อันอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมจะไม่เห็น skin ของผมนะครับคัดเอาครับ นี่ครับดูความสวยงามของ skin ครับ โอ้โหขวดแก้วทำไม่ทันเนี่ย สรุปผมจะไป spawn ไม่ไม่เอาผมจะไป ตามใจของท่านผู้ชมกันละกันผมผมจะไป jungle นะครับ jungle เอ้ผมลืม เกณฑ์ได้ได้ ปึ๊บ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  อืมน่าจะใกล้ถึงแล้วนะ โอเคแป๊บเดียวเราก็ใกล้จะถึงกันแล้วผมว่าผมเปลี่ยนเป็น texture pack เก้าดีละ หินนั่นแก้วไง โอเค พอผมเล่น map นี้จบผมจะยังไม่บอกครับว่าต่อไปผมจะเล่น map อะไร ผมมีเตรียมไว้ละหลาย map เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครบทุก map เลย เอาเฉพาะที่ map ที่ผมเล่นได้แล้วกันนะ อันไหนที่ผมเล่นไม่ได้ผมก็ขออภัยด้วยนะขอรับกับผม Here we go here we go here we go โอ้ย เอ ทางไหนต่อดี ทางนี้ก็ได้ครับ วาง ตรงนี้แล้วเราก็ต่อตรงนี้แล้วเราก็ต่ออย่างนี้ แล้วผมก็ลืมจนได้ มันจะมากันไหมนอ ดูว่าท่านผู้ชมระบบการแฮ็ก แฮ็กดูว่าข้างในมันมีอะไร ผมลืมปักท็อตนั่นเอง โอ้ยไม่เป็นไร ปักก่อนปักก่อนเดี๋ยวพวกมันเกิด แล้วเราจะซวย ยิง skeleton เกิดนะ โอ้โห โคตรซวยเลย โอเค แค่นี้จะพอละ อ๋อเสียกระโดดเลยมาเลย ตื้อตื้อตื้อ โอเค ไอ้สองทอนนั้นปักไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ ผมก็ขอวางอนุญาตวางน้ำตรงนี้ก่อน เฮ้ยเอ้ย เสียง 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 monster ครับ อันตรายน่าดู น่าจะมาจากข้างในขวดนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการปักไฟ โอ้โห ซอมบี้ถือซอส มะเขือเทศ สมัยไรล่ะ ตรงนี้ผมว่าขึ้นได้แล้ว แต่ว่าผมจะยังไม่ขึ้น ตอนนี้แล้วกัน เพราะคุณผู้ชมครับดูครับ ความอัศจรรย์ของเรา monster ครับ ผมสัญญาแล้วนะครับว่าผมจะไม่ปิดโหมดไม่เปิดโหมด Peaceful แล้ว ผมสัญญาไว้แล้ว ว่าผมจะไม่เปิดโหมด Peaceful หรือว่าโหมดปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการโกง เราจะไม่โกง เพราะเราโตไปจะไม่โกง โอเค ปรับเรียบร้อย เอ่อ ระหว่างนี้ทำอะไรดี ทำทางดีไหม น่าจะดีนะ ผมมี ไอ้นั่นเยอะอยู่ มีเยอะครับ แต่ว่าไม่พอแน่นอน โอเค อุ้ย อืม ผมว่าถ้าทำทางคู่นี่เยอะแน่นอน เป็น ตรงนี้เป็นทางเดียวแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ประหยัดหินนะครับ หรือว่าไหนๆก็จะจบแล้ว เอาให้แบบ สุดหรูไปเลยดีไหม โอเค ขอตามใจท่านผู้ชมละกัน สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเค มาละ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมทำอะไร ผม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อ่า ช่างเถอะ โอเค หมด เอ้ย หมดแล้วเหรอ อะไรวะ หมดเร็วจัง สำรวจ สำรวจ โอเค ปลอดภัย ไร้ที่ติ โอเค ปลอดภัย อยู่ๆก็ได้กระบองเพชรมาอันนึง เอาไปทำอะไรดี เอาไปตีหน้าดีไหม สำรวจข้างบน โอเค ลงโจงมันมีอะไร อย่าลามิก้า โอเค ผมกลับมาเอาหิน อ่า ผมลงไปสู้แบบมุมก่อนแล้วกัน โอ้โอ้กระตุกกระตุก ตอนนี้ยอดวิวก็เกือบจะหกเกินหกร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเร็วมาก เร็วมากๆเลยอ่ะ โอ้โหมันออกมาหาเองเลยอ่ะ เออ หวัดดี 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 โอ้โอ้ หวัดดี เสียงยังมี แสดงว่ายังมีเจอข้างใน ฮัลโหล โอเค ตอบเวลได้ดี ผมว่าผมจะเอาหินไปวางละ เฮ้ย ผมจะเอาทรายไปวางข้างในละ ให้แมงมุมมันเกิด แล้วหลัง แล้วมันก็จะโดนกระบองเพชร แอะแอะแอะ เดี๋ยวผมขอเพาะพันธุ์กระบองเพชรก่อน ลองตื่นกระบองเพชร เอ ให้กระบองเพชรเอาตรงนี้แหละ โอเค เวลาเดินก็ต้องระวัง สโนวี่จะโดนกระบองเพชรไหมเนี่ย หัวตรงนี้แหละว่าสโนวี่จะโดนกระบองเพชร แล้วก็แอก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 ไม่เอาอ่ะผมเอากระบองเพชรไปวางข้างล่างแล้วกันในห้องแมงมุม แต่ว่าผมก็มีทรายในกล่องน่าจะมีนะ ปั๊บปั๊บ มีไหมไม่มี เอ๊ะทำไมโทรศัพท์สั่น สักครู่นะครับ ทรายมีไหม มีสินี่ไงทราย ปั๊บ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 งามงามงาม โอเค ยังไม่กินหมดอ่ะเปลือง โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมน้อยไม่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  ไม่ ไม่นะไม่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 โอ้ no no โอ้ยเพิ่งออกมาสิเออเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ปักไว้ปักทอดเออ ข้าขอสต็อปเจ้าแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่สิ อย่างนี้ต้องหากเรา อ๋อมันปักชิดแล้วไม่ได้แล้วเราก็ต้องปักอย่างนี้เลยเออปลูกไว้ แต่แต่อยู่ในนี้เป็นเพื่อนเลย โอเคว้า เกิดมาตายแล้วเฮ้อ เฮ้อมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเฮ้อ มันเกิดไม่ตรงครับเข้าใจไหมครับนี่ครับผมก็เกือบล่วงไปอีกอะ โอเคผมต้องลงไปเก็บของ อะเฮ้อ อะเฮ้อไม่สโนวี่ อ๋อเป็นรูฝนครับ ฝนตกไม่ดีกับสโนวี่ครับสโนวี่ลงลงน้ำไม่ได้ครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีผมต้องไปหาสโนวี่เพิ่มอีกตัวนึง ฝนหยุดตกยัง ยังไม่หยุด ผมขออนุญาตครับ ทำการปิดฝนไป ปิดฝนกับหิมะ ไป เอาไปดูว่ามี อืม ออฟ ไม่มี โอเค งั้นผมขอเปิดไว้แล้วกัน แล้วก็ขอเปลี่ยนเจ้าแพ็กนะครับ เปลี่ยนดีไหม ไม่เอาไม่ต้องเปลี่ยนละดีครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วกัน France โอเค แมงมุมเจ้าอยู่ไหน เพราะว่ามันต้องอยู่ข้างในครับมันร่วงมาละ ไป เอออ่าอ่าอ่าตายละแด่ช่วยข้าหน่อยสิ ดาบผมอยู่ไหนผมต้องมองหาดาบ เฮ้ยจะตายแล้ว ผมไม่ได้จะตาย ดาบผมอยู่ไหน ผมว่าดาบผมน่าจะอยู่ข้างในนะโอ๊ยแมงมุมมาขออนุญาตครับ ผมขออีกครั้งเดียวครับพอละ โอเคผมขออีกแค่ครั้งเดียวพอละ นี่ดาบผมอยู่ตรงข้างในนี้แล้วผมจะเข้ามาเก็บยังไง โอ้ยจะตายแย่ อ๋อปรับเป็นโหมด peaceful ครับมันรีของมันรีเลือดให้ แล้ว pickaxe ผมไปไหน pickaxe เพชรผมไปไหน pickaxe เพชรของผมไปไหนแล้วเนี่ย เกิดอีกแล้ว ผมหา pickaxe ก่อน pickaxe กับผมหาย pickaxe ของกับผม ลายตามากเลยเป็นกระจก ไม่เป็นไรข้างบนยังมีอีกอันหนึ่ง โอเคถังน้ำเราต้องไปใส่น้ำ โอเค โอเคครับ ขออนุญาตจริงๆ โอเคเอาได้ละพอใจละเฮ้ยเสียงสเกลเฮ้ยเสียงสเกลไม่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  ไม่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 จกโจกจกกี้มาจากไหน เฮ้ย skele bug skele bug ไม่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  skele bug อีกอ่ะ โอ้ยน่าเบื่อ skele bug เนี่ย เฮ้ยสเกลมันก็ขึ้นมาได้ดิ ห้ามขึ้นมานะแก ถ้าแกขึ้นมาฉันจะลงโทษแก อ่าเอาน้ำก่อน น้ำ น้ำหมด น้ำน้ำโอเค โอเคครบแล้วสองถัง ถ้าสมมติสเกลขึ้นมาสโนวี่ก็จัดการเองครับไม่ต้องห่วง pickaxe เพชร อยู่นี่ ถ้าผมเฮ้ยอะไรอะไรนี่หาย ถ้าผมจำไม่ผิดความสามารถนี้น่าจะเป็น ของคนตก เออเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า โหลดธรรมดาปกตินี่แหละดีละ อืม เออ ขอปิดเลยเพิ่มมากกว่านี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว โอ้ยไอ้กล่องพวกนั้นยังมีอยู่ ก็ถือว่ามาสำรวจเป็นคนแก้ jungle แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มาตายโชว์แล้ว โอเค โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝาก ถึงท่านผู้ชมอื่นๆเลยนะครับ ว่าฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดคอมเมนต์ เอ้ย และคอมเมนต์สิ่งที่สงสัยไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาให้แค่นี้ครับ โอเคครับ ก็ฝากติดตาม channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็มี channel ของเพื่อนของผมของรุ่นน้องนะครับ ชื่อว่า Evil Gamer ครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ในฐานะนาโตะโอมจีลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย